เรื่องของบัตรเครดิตอ่ะมันดูดเงิน
มันมีข่าวออกมาว่าธนาคารเนี่ย
โดนกันเยอะมาก
โดนเยอะนะคนโดนเป็นหมื่นคนนะ
โดนเป็นหมื่นคนเลยปะ
เวลาผมจะปล้นบัตรเครดิตเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องแบบ
ต้องครับ
แง่ความสะดวกก็สะดวกอะแต่แง่ความอันตรายก็แง่อันตรายอะ
อ่า
วันนี้นะครับเรามาพูดถึงปัญหาที่ค่อนข้างแพร่ระบาดณตอนนี้เนี่ยก็คือเรื่องของบัตรเครดิตอะมันดูดเงิน
ต้องถามก่อนว่าทุกวันนี้ใช้บัตรเครดิตกันหรือเปล่า
ใช้
ผมใช้เงินสด
คุณเดี๋ยวนี้มันสังคมออนไลน์คนใช้เงินสดเนี่ย
ไม่เราจะเอาอะไรกับพี่เติร์กไม่ได้เรา
คนใช้เงินสดที่แปลกมาก
เอาคุณก็เห็นครับในกระเป๋าผมถึงเงิน <laughs> ผมก็ใช้เงินผมไม่ได้
จะปล้นพี่เติร์กนะคะ
<laughs> ถ้าปล้นเราสองคนคือไม่มีนะฮะคราวนี้เราก็จะมาบอกว่าเราเห็นข่าว
ไม่มีเออ
อืม
ที่ตอนนี้โหแพร่มากแพร่หลายมากว่าโดนแฮ็กบัตร
แพ ร่มากแพร่มาก คือมันไม่เชิงว่าโดนแฮกอะ
มันมีข่าวออกมาว่าธนาคารเนี่ยเหมือนบัตรเครดิตโดนดูดเงิน
ก็คืออยู่ๆเนี่ยบัตรเครดิตอะที่เราผูกเอาไว้อะหรือบัตรเดบิตอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันถูกดูดเงินไปโดยที่เราไม่ได้ทำธุรกรรมนั้นๆสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้ออกมาชี้แจงนะครับที่มันหลุดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากเนี่ย
เลขข้างหน้าบัตร
ได้ข้างหน้าบัตรไปวันหมดอายุอะไรพวกเนี้ย
และมันจะมีที่สำคัญเลยครับ
ครับ
ก็คือเลขหลังบัตร3ตัวด้านหลัง
ความปลอดภัยอันนี้คือบัตรเครดิตนะ
เดี๋ยวนี้จะบอกว่าคุณไม่ต้องมาขโมยบัตรอย่างนี้ละ คุณแค่เอามีเลข
เราทำไง คือผมไม่ต้องเวลาผมจะปล้นบัตรเครดิตเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องแบบ
หน้าหลัง ต้องครับ
แล้วก็หยิบขโมยไม่ต้องแล้ว
คือว่า
แค่ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปข้างหน้าถ่ายรูปข้างหลัง
เอาเลขอะ ไปผมโดนปล้นได้เลยนะ
อืม
ก็เลยดูดไปได้เลย
ตอนนี้ข่าวโด่งดังเลยนะ
โด่งดังมากครับ
ใช่โดนกันเยอะมาก
โดนเยอะนะ
โดนเป็นหมื่น
โดนเยอะมาก
คนโดนเป็นหมื่นคนนะจากการที่เอาเลขบัตรไปผูกกับแอปหรือผูกกับเว็บต่างๆแล้วก็โดนเหมือนโดนปล้นไปเลย
คนเลยปะ
คือมันมีหลายกรณีด้วยซ้ำว่ามันอาจจะโอเคกรณีนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่
ครับ
ใช่
กรณีอีกส่วนหนึ่งก็มีด้วยการที่ว่าเราไปเติมน้ำมันหรือเราเอานี้ไปรูดบัตรซื้อ
ซื้อของ
ไปเติมน้ำมันนะ
ของ
อะไรอย่างเงี้ย
บ่อย
ใช่
ใช่
เออ
เขาถ่ายรูปแชะ แชะแล้วก็เอา
ไป
จบ
บัตรเราอะไปทำธุรกรรมการเงินอื่นเวลาเราจะซื้อทำธุรกรรมทางการเงินถ้าคนที่เคยทำเว็บซื้อของเขาก็จะให้กรอกหน้าบัตรเนาะกรอกหน้าบัตรตึ๊กๆเลขหน้าบัตรแล้วก็กรอกวันหมดอายุ
เลย
แล้วสิ่งสุดท้ายที่สำคัญก็คือเลข 3
เลข
เลข
หลักต้องระวังต้องระวัง
นั่นแหละ คือบางคนน่ะอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะไม่นี่บางทีเราไปซื้อของเนี่ยมันมีการส่งให้เราใส่
อืม
OTP คือต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยพอเราไปผูกบัตร1ครั้งครั้งแรกนะครับพอเรากรอกทุกอย่างไปหมดเนี่ยมันจะบอกเลยว่าให้เราจำบัตรนี้ไหมบันทึกบัตรนี้ไหม
อืม ครับ อืม อ่า
พอเขาจำไว้ปั๊บเนี่ยคุณไปซื้อครั้งที่2ที่3ที่4เนี่ย
ใช่
ไม่ต้องกรอกแล้ว
ใช
ใช่
่
คราวนี้นี่คือไปหมดเลยนะ
แง่ความสะดวกก็สะดวกอะแต่แง่ความอันตรายก็แง่อันตรายอะ
เพราะฉะนั้นยอมเสียเวลากันนิดนึง
ใช่ทีนี้ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีป้องกันซึ่งป้องกันเนี่ยผมขอแยกเป็น2แบบก็คือ
อืม
ป้องกันแบบออฟไลน์กับป้องกันแบบออนไลน์ ออฟไลน์ก็คือว่าอย่างแรกเลยก็คือเราแปะ
สติกเกอร์
ตรงเนี้ยสติ๊กเกอร์หรือจะขูดออกก็ได้ขูดออกก็ได้หรือยังไงก็ได้
ง่ายๆเลยครับ คุณเอาเลขเนี่ยไปจดไว้ที่อื่นหรือคุณถ่ายรูปเก็บไว้
อาจจะใช่ ใช่
ส่วนตัวนะครับแล้วคุณก็ขูดเลขหลังบัตรเนี่ยออกไปเลย
ครับ ใช่ไม่ใช่ไปโพสเฟซบุ๊กเลยนะ
หรือเอาเนี่ยทำอย่างเนี้ยนี่ผมตัวอย่างนะหมายถึงว่าเอาเมจิกขีดไปเลยให้อ่านไม่ออกว่าเป็นเลขอะไร
อ่ะ อ่ะ ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่ขีดอย่างนี้นะไม่ใช่ขีดแบบลายทรงลายเซ็นคุณไม่เหลือนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือเนี่ย
ขีดแต่เลข
ใช่ก็คือวิธีการป้องกัน
ครับ
เนาะระดับหนึ่งแล้วก็วิธีป้องกันง่ายๆจนไม่รู้จะเรียกว่าวิธีป้องกันไหมก็คือการหมั่นตรวจเช็ค
อือฮึ
คืออย่างนี้
อ่ะ
มันจะมีบางธนาคารหรือบางแอปพลิเคชันที่เวลาเราใช้บัตรแล้วมันมีแจ้งเตือนคุณไปรูดเติมน้ำมันมันก็จะขึ้นมาใน
ครับ อืม
เป็น SMS
SMS ไปซื้อของก็จะขึ้นอ่ะอันนี้ก็ช่วยได้
อืม
อันนี้หนูตั้งไว้
แต่ผมเองเอาแบบ manual มืออ่ะคือสิ้นเดือนเนี่ย
โคตรโบราณเลย
ผมจะเอา
เออ
นั่น
สลิปทุกวันนี้เอาจริงนะ
หนูแบบพอสิ้นเดือนแล้วตังค์หมดแล้วไง
ต้องขอโทษจริงว่าคือบัตรเครดิตจะโทรมาบอกว่าคุณพิชพงศ์แบบอยากเป็นส่งเข้าอีเมลไหมเพื่อจะลดโลกร้อน
อ๋
ลดการใช้กระดาษ
ต้องขอโทษจริงๆนะครับทางธนาคารทุกท่านนะฮะคือผมเป็นคนถือบัตรเครดิตเยอะนะ10
อ
กว่าใบอะไรเงี้ยแต่ผมขอเป็นกระดาษ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันทำไมมันต้องไปเยอะอะไรขนาดนั้น
คืออย่างนี้พอสิ้นเดือนหรือถึงดิวของผมเนี่ยผมจะนั่งกางกระดาษของผมแล้วผมดูทีละรายการ
อ๋อเออละเอียดละเอียด
ว่าเฮ้ยอันนี้ผมใช้หรือเปล่าผมใช้หรือเปล่าอย่างนี้
เฮ้ยนี่โอเคอันนี้โอเคนะเอออันนี้โอเคนะ
หนูทำได้เพราะหนูจำไม่ได้ว่าหนูใช้อะไรบ้าง
เพราะนั่นแหละถ้าเรายิ่งจำไม่ได้อะแพลว
อันเนี้ย
เราเนี่ยจะเป็นเหยื่อเพราะเราไม่รู้ไงเฮ้ยอันนี้
น่ากลัว คุณจะตกเป็นเหยื่อทันที
ใช่เพราะว่าคุณรูดไปคุณก็ไม่รู้ว่าอันนี้คุณใช้หรือเปล่าไง
ไม่แต่ทุกการรูดมันจะมีข้อความเข้ามือถือหนูไง
ถูกต้องไหม อ๋อเพราะว่าแพลวมันตั้ง
เขาผูก
หนูตั้งไว้
ผูกไงตั้ง
ไว้ว่าให้ตั้งแจ้งเตือนอันนี้ก็เป็น
เออ
อืม
วิธีแบบง่ายๆแบบออฟไลน์ ส่วนวิธีการออนไลน์ครับ
ครับเราก็จะไม่ผูกบัตรกับแอปพลิเคชันที่มันไม่น่าเชื่อถือ
อย่างเช่น
เนาะ อย่างเช่นพวกแอปเมืองนอกอะไรที่มันแบบ
ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเนี่ย
เอาพูดตรงๆพูดตรง dark web อะไรพวกเนี้ยก็คือ dark web ก็คือเป็น
เว็บคืออะไร เว็บโป้
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นเออแต่มันก็มีอยู่ในนั้น
มันก็รวมอยู่ในนั้น
มันคือชุมชน
คุณเป็น member เว็บโป้เฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะ
เปล่า ไม่ใช่มันคือชุมชนใต้ดินไงมันคือแค่แบบ deep อะนึกออกใช่ไหม
ท่าทางอะไรคุณดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ก็คืออย่าไปใส่รหัสไว้ในเว็บที่มันไม่ใช่เว็บ
เออ
official ของไทยหรือว่าเป็นเว็บที่มันไม่น่าเชื่อถืออ่ะ
เออใช่ใช่ เออมันไม่ใช่เว็บ Official อะ
เว็บที่ชื่อแป ลกๆอย่างน้อยที่มันมีโฆษณา
ไม่ได้
แบบ
ใหญ่ๆที่เราเคยได้ยิน
www.kakinang.com ขายอะไร
อันนั้นเชื่อไม่ได้อันนั้นเชื่อไม่
อันนี้ไม่ได้เลย
ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ได้
อันนี้ไม่ได้เลย
แล้วก็อีกอันนึงครับก็คือว่าพยายามจำกัดวงเงิน
ใช่
วิธีการที่ผมท
ที่เราใช้
จำกัดเหรอคะ
ำจำกัดบางบัตร
เอาเท่าที่เราใช้นะผมไม่ได้บอกว่าต้องจำกัดวงเงินเท่าไหร่นะมันบอกไม่ได้แล้วแต่คนแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าโห unlimit หรือแบบมันจะรูดได้อย่างนั้นอ่ะเพราะว่ามันก็จะถูกรูดไปอย่างที่ไม่มีข้อกำหนดไง <laughs> นึกออกใช่ไหม
คือผมจะจำกัดว่าอย่าง
อืม
อ่า
ผมเนี่ยผมจะมีบัตรอย่างเฉพาะที่เป็นสั่งอาหาร
อืม
ก็ผูกกับบัตรนี้ผมไว้สั่งอาหารอย่างเดียว
ครับ
ผมก็จะไปตั้งเลยว่าเดือนหนึ่งเราทานประมาณเท่าไหร่แล้วก็คือไม่ให้มันเกิน
อ๋อ
limit
อืม
หรืออีกอันหนึ่งผมซื้อของออนไลน์ผมก็ใช้บัตรเนี้ยประจำเลยมันจะได้ตรวจสอบง่ายแล้วบางทีมันมีแอปพลิเคชันของบัตรเครดิตให้เราดูเลย
ดีดีดี อืม
ออนไลน์ว่าเอ๊ะอันนี้เราใช้ไปวันที่เท่าไหร่เนี่ยนะครับก็เป็นการตรวจสอบแบบออนไลน์
อืม ครับผม
ครับ
ครับแล้วก็สุดท้ายก็อย่างที่แพลวทำก็คือการแจ้งเตือนทุกครั้งเวลาเมื่อบัตรเครดิต มีการใช้งาน
อืม
เดี๋ยวนี้มันมีการแจ้งเตือนแบบหลากหลายรูปแบบนะตามความถนัดบางที่มีแจ้งในไลน์
ให้มันแจ้งเรามา
อืม
แจ้งในข้อความแจ้งใน
อืม
อืม
แอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออซึ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเราปกติเวลามิจฉาชีพเขารูดหรือเขาดูดเนี่ยเขาไม่ดูดทีแบบล้านหนึ่งเนี่ยเขาไม่ทำหรอกเขาทำทีละแบบ30
อ่า
นิดนิด
บาทบาทอะไรแบบเนี้ย
ให้เราแบบไม่สงสัยอ่ะ100
ให้เราใช่
เออ
200อะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็อาจจะจำไม่ได้ว่าเอ้ยเราใช้อะไรไปนะเออไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
เออให้เรารู้สึกแบบ เอ้ยอะไรวะหรือไม่ก็เอ๊ะ เอ๊ะแค่นี้ค่าธรรมเนียมหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไง
เออ
เออ
เราไม่เราใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละอันนี้ก็สิ่งเป็นสิ่งที่ดี
ใช่ไหมนี่ถามใครฮะ ถามทางบ้าน
ทำทางบ้านใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อถามทางบ้าน อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ป้องกันนะครับที่เราเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับผม
ครับผม
ใช่ค่ะก็เอาไปปรับใช้กันดูได้นะคะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ครับ
ชีวิตชีวิตเลยเหรอ
<laughs> ชีวิตเลยนะ
ชีวิตเลยนะ
ชีวิตเลยเฮ้ยเงินหมดนี่ชีวิตดับนะ
เอาโอเค
เออโอเค
เอาวันนี้เราก็ได้ให้ข้อมูลนะครับหวังว่าจะเป็นเกร็ดความรู้ที่ได้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมยังไงใครถ้าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่
คร
สวัสดีครั
ะ
ับ
บ